สบายดีป้าลุง สบายดีสุขสุคน สมองสุบอนเมื่อใดก็เข้ามาส้มส่งน้องดำคือเก่าปลุง เมื่อนี้ไหลปลาปลุงเอ้ยเอามองลงไปใส่เอาเนาะ น้ำปั่นน้องยิ้มเลยน้ำปั่นน้องยิ้มนี่ ปลาไหลมองเอาปลุงเอ้ยปลากะต้องได้ไหลมอง มอง มองเขาได้ว่าน้องดำก็ลืม จักมองเท่าไรปะลุง พองดำแสเอาไปเลยเนี่ยถึกเลยพ่อ ตามบุ้ยไปรอดเมื่อกี้นี่ อืม <laughs> เป็นบรรยากาศ ทำมันแรงไปลงนะ อยู่น้องลุงน้องดำไปลงนะ บ่อนบักไงยิงพ่อ ใกล้ๆมองนี่ ใช่ปะอือถือกว่า พอป้าถึงมองพ่อ ลุงจอยมาปลดดูนี่ ป้าถึงมอง ไว้มึงขี่รถ
โอ้ ใหญ่เลย
นี่นี่ในสนมันนี่ เด่นน่ะตั้มบังแห้งได้
ไข่กล้วย เล่นนึกอื่นขึ้น
นั่นเออนั่นแหละ
โอ้ยปลาหน่อยนะ ปลานิ่นกู
สองตัวฝุ่น ตามสองเสือ
ปลาใหญ่บ่มีบ่ซะ
ถือปลาสองตัว ปลานิลหน่อย
ตัวน้อยก็ปลดปล่อยแหละเอาแต่ตัวใหญ่มันแหละ
มันเต้นไปทางในดำตัวนั้น
ดักปลา นะ ปลาตัวใหญ่นะ แล้วนี่มันเต้นกับสลามน้ำอีหอนะ
ลูกใจจะหนังลงบ่
ตัวน้อยอะไรปลาตะเพียน
เห็นมันเต้นบ่
อืม
มันตำคุ้ยคุ้ยจะเล่นอึดขึ้น
กลับไปเบิ่งพ่อก็ตอนไหนปลาใหญ่ไปลงเลยปะ บ่ได้ไปลงเลยก็เลยสิได้เมื่อเลย ลงไปกลางบ่พ่อ นี่นะน้องนี่พ่อ น้องน่ะมันคำเลย บ่ถือคือ เดี๋ยวปลาตัวเดียว ปลาน้อยหน่อย
ตัวโลดเหตุ
พูดลงไปในอีพ่อมันตื้อๆนะ กินน้ำนี่คักได้ละ บ่ถือก็จะสิได้กูแล้ว
เนื้อสองตั้ง
ได้กูแล้วได้ปลาตัวเดียวลุง เสียดายดิ บ่ได้อี ก็จะได้ลงไปน้องได้บ่เนี่ยพอลงไปกลางไปน้องหลุมนะ เนาะ ลงไปกลางน้องหลุมเลย จักสิมันไหนหรือเปล่า ลงกลางน้องหลุมนิ่ม นิ่มมาถือเอาเกิบนี่ก็ทุ่งยางนี่ เฮาหนาวแล้ว หนาวหนาว
หนาวก็เมื่อ
ฉันนึกอยากเขาลงน้องหลุมนะพอลงได้อยู่ เล่นตุ้มตามตุ้มตาม ตุ้มตามตุ้มตามอยู่ถือเอาเกิมนะ
บ่อยากหนาว
ไว้ ถือเอาเกิมห้ามกับ ทุกอย่าง
กูน่าเกิดอีพ่อ
อืมเก็บมาพอ เพิ่นสิไปใส่ไปลงไง ก็ลงนาลงดำสิบ่ได้ไป หนาวแห้งเลยพุ่น ใส่เยกๆเยกๆ ตอนนี้กำลังสิเอา ลงไปอีกน้องที่ช่องผูดมาแต่ลงลงปุ๊กลง ฮะ อืม เลือกนั่นแหละ ว่าแต่เอาลงไปปุ๊ก กลางอ้อมไปทั่วท้องไปเลยทั่วทั่วน้อง มาสิจับดึงไป อ้อมไปได้ อ้อมตัดได้ เอามา ใช้อันนั้นมันน่ะ
นี่ไปยังไงนะมันหกนะพี่มายืนอยู่พี่มาเร็ว
เอียง ตอนนี้กำลังดึงไปน้องไปลงไป ดึงมองไป แต่ไม่บอกกันตอนเอาปลา จักสิได้หรือบ่ได้น้องนี่ลงไป ไปเลย ปลุงตอนนี้ถือไล่ขนาดปลาในโอ้บ่อยากสิว่าเอา ตอนนี้ก็ค่ำเลยเนาะปลุงเอ้ย เบิ่งที่ในตีนมองนี่มัน คักกระโดดนี่โห ตีนเดียวๆปลุง ถือไล่โตเติบปลุงลากเอาปลุงเลย ปลานี่โผล่โผล่ดิ ปูนปลุง นี่นี่เบิ่งเอานี่ปลุง พอขึ้นมาปลดขึ้นมาปลด
หนวดจับ
ตอนนี้ปลุงเลย กำลังปลดหาวิธีปลดปลาอยู่ อุ้ยปลามีแต่ตัวใหญ่ๆปลุง หลายตัวปลุงเลย บ่มีตัวน้อยพอ บ่ได้มีตัวน้อยจักตัว
นี่บ่
ฮึ
มันปวดอยู่เฮือนไปได้กันนะ
เมื่อปลดอยู่เฮือนปะปะ
เอาเกิบเอาเกิบ
ถ้าไปเบิ่งตอนปลดปลาอยู่เฮือนบัดลืมปลุงเอ้ยบัดนี้ ไปกันเลย
เกิดด้วย
เกิดผู้เด่นปุ่นปุ่นปุ่น หมดเงินแล้วปะลุงเอ้ยกับปดว่า อุ้ยสองสี่หก เจ็ดแปดโตปะลุงเอ้ย ปอ สอง ยังหาวิธี เอาหน่อยอยู่ปะลุงเอ้ย หาวิธีเอากระชามใส่ แปดโตปะลุงเอ้ยถือนี่ ตัวปะของข่อยปะลุงเอ้ย ตัวใหญ่ปะลุงเอ้ยตัวใหญ่ นี่ ตัวสามสองสามนิ้ว มอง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 นี่มอง มองนี่มองอันนี้เปื่อยไว้ปะลุงเอ้ย คือ หลังเออตกเลย เกาะขี่ปะลุงเอ้ยพอดีเลยมองมองหาอันนี้พอดีเลยปะลุงเอ้ย
อาบน้ำเลยมันคัดคายนะ
นี่ปลดปลาปะลุงเอ้ย ที่ว่า
หนักๆอ่ะ
ปลดเป็นทีเรียบร้อยเดี๋ยวได้แชร์เบิ่งผลงานปะลุง ปะลุงวันนี้ผลงานเนาะแปดโตปะลุงไง ปะลุงมาวันนี้ก็สิได้สมมาพาควรเลยเนาะ คลิปหน้าพอกันใหม่เรื่องไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอไปรับชมช่องน้องดำนั่นเด้อปะลุงเขาก็ลงนาไปแล้วสบายดี